สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องครับ มื้อนี้ก็วันที่ 28 ครับ เตรียมความพร้อม บุญบ้านสังแป้นครับ บุญโรงเรียน ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังเตรียมความพร้อมครับห่อขนมข้าวต้มครับ ต้มขนมมีครับ มาฝ่ายนั้นก็เป็นข้าวจี่พี่น้อง
ผู้ใหญ่
ข้าวจี่
ไป
โรงทาน
ไหม
<laughs> นี่ครับ คุณแม่ญาติธรรมเพิ่นก็
สวัสดีค่ะ
แม่ คุณมาลา นี่
มากินข้าวจี่เด้อ
ครับ
น่ากินไหม
น่ากินครับ น่ากิน โอ้ น่ารัก ประมาณนี้ครับ เพิ่นก็กำลังทำงาน นี่คือความพร้อมครับ ขอเชิญชวนเด้อพี่น้อง มารวมบุญนำกันครับ พุ่นน่ะ โอ้ เบิ่งแล้วพี่น้อง
พี่เด้อหม่องแซ่บ
ครับ มีหม่องแซ่บอยู่พี่ครับ เพิ่นว่าหม่องแซ่บ เตรียมไว้ครับ เพิ่นเตรียมไว้ นี่คือความพร้อมเพรียงครับ นี่คือชุมชนบ้านสังแป้นครับ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เนี่ย มันก็มีความพร้อม มื้อเช้าก็มีโรงทานข้าวจี่ครับ ดีหลาย ดีหลายครับ บ้านสังแป้นเฮามีความสามัคคี มาฝ่ายทางนี้ญาติธรรมเพิ่นก็ห่อข้าวต้มครับ